เลขนำโชคตามวันเกิดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขเช่นเคยนะครับ กับวันนี้เลขนำโชคตามวันเกิดนะครับ ก็น่าจะมาทันใจหลายๆคนนะครับ มาเร็วกันหน่อย <laughs> นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีแบบใจร้อนกว่านี้ <laughs> อาจจะบอกว่าหมอแมนจะมาช้าอยู่นะครับ เอาไม่เป็นไรก็ถือว่าพยายามมาเร็วเท่าที่จะเร็วได้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ต้อนรับนะครับเข้าสู่การพยากรณ์ในลักษณะของตัวเลขนะครับ ลักษณะของโชคลาภต่างๆนะครับ สื่อนำโชค แล้วก็จะมีสีนำโชคนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงมอบให้ท่านที่เกิดครบทุกวันเลยนะครับ มี 8 วันเกิดนะครับ ในส่วนของเลขเด่นดาวดี 12 ราศีเนี่ย หมอแมนได้ทำคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆท่านใดถ้ายังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ลองกดเข้าไปรับชมกันดูนะครับ ในช่องนะครับ รวมไปถึงนะครับ ในคลิปจัดอันดับ 7 ราศีมีโชคแล้วก็จัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์เนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับนะ อย่าลืมรับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะ กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนต่างๆด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับ เอารอบที่แล้วตัวเลขเนี่ยนะครับ เลขราศีก็มา1ราศี เลขวันเกิดก็มา1วันเกิดนะครับ ปรากฏว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยคราวที่แล้วหมอแมนให้ไป726นะครับ ปรากฏว่าเลขมาเนี่ยคือ67นะครับ2ตัวล่างนะ หรือว่าเลขท้าย2ตัวนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเลขท้าย2ตัวนะครับ ก็ใครที่ตัดเล่นแล้วก็นำไปกลับเล่นด้วยนะ น่าจะสุขสมหวัง <laughs> ถึงแม้ว่าวันจันทร์เนี่ยนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับของคนวันจันทร์เอาไว้นะ อย่างที่บอกกันทุกครั้งแหละนะครับว่าจัดอันดับหรือว่าไม่ได้จัดอันดับเอาไว้เนี่ยท่านอย่าลืมนะครับ เมื่อได้เลขของท่านไปแล้วเนี่ยอย่าลืมไปลุ้นไปเสี่ยงดูสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นดวงของเราไงมันไม่ใช่ดวงของใครนะครับ ถ้าเราได้เลขของตัวเองไปแล้ว เราไปลองซื้อดูนะ มันไม่ถูกเลขนั้นนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันถูกขึ้นมานะมันเสียดาย นะครับว่าเป็นวันของเราเนาะ ก็ลุ้นเอาอย่าลืมนะครับลุ้นเอาพอหอมปากหอมคอนะครับลุ้นเอาคือเรื่องของสลากเนี่ยเอาให้มันเป็นเพียงแค่ว่าเหมือนเป็นความบันเทิงนะครับเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรา นะครับตามนี้ เอาละครับเราเข้าสู่เนื้อหาของเรานะในรอบนี้นะครับสำหรับเลขวันเกิดนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนี่เลยนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมปิดผมขาวครูเซตนะครับก็หมอแมนเนี่ยทดลองใช้ด้วยตัวเองแล้วนะครับก็ติดใจเลยนะครับติดใจเลยนะครับนับจากวันที่ใช้เนี่ยนะครับจนถึงวันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบ3สัปดาห์แล้วนะครับ <laughs> เกินครึ่งเดือนไปแล้วเกือบ3สัปดาห์นะครับคือผมยังไม่ได้ซีดยังไม่สีจางอะไรเลยนะครับยังดำสนิทนะครับดำเงาเป็นธรรมชาตินะครับก็หลายๆคลิปอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยก็หมอแมนก็ไม่ได้เซ็ตผมอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งตื่นนะพอตื่นมาก็อาบน้ำแล้วก็มาถ่ายทำวิดีโอเลยนะครับปรากฏว่า คือพอมาดูย้อนหลังปุ๊บโอ้โหสีผมเนี่ยก็คือสีดำธรรมชาติแบบชัดเจนเลยนะครับคือดำแบบธรรมชาตินะครับไม่มีผมขาวผมหงอกแซมมาเลยนะครับซึ่งหมอแมนเป็นคนที่หงอกธรรมชาติเลยนะครับหงอกมาตั้งแต่อายุ10กว่าๆนะครับนะก็หงอกย้อมจนไม่อยากจะย้อมแล้วอ่ะนะ <laughs> จนมาเจอตัวนี้นะครับก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีนะครับใช้งานดีใช้ดีครับก็ประทับใจนะครับแล้วช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยมีได้ทั้งออนไลน์นะครับจะเป็นแฟนเพจครูเซตไทยแลนด์นะครับหรือว่าจะเป็นทาง CJ More นะครับ 7-Eleven ครับหรือว่าจะเป็นลอสัน108นะครับ ซื้อได้หลายช่องทางมากๆเอางี้ดีกว่านะครับแต่ที่ถนัดสุดก็เดินเข้าเซเว่นนะ <laughs> ราคา29 บาทเหลือตังค์ซื้อขนมในเซเว่นอีกเพียบ <laughs> นะครับเอามาฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมครับปิดผมขาวแบบ 100% ครับตราครูเซตครับ เอาครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับในวันนี้นะครับกับเลขนำโชคตามวันเกิดครับก็หมอแมนมีลูกปิงปองนะครับเช่นเคยนะครับก็จะมี8ลูกแทนคนเกิดทั้ง8วันนะครับอาจจะจับขึ้นมานะเพื่อที่จะพูดถึงคนเกิดวันไหนก่อนนะครับอาจจะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน <laughs> นะครับเราที่วันแรกนะครับวันแรกก่อนเลยก็หมายเลข8นะครับหมายเลข8คือคนวันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนมาเราเช็คดวงวันนั้นก่อนในวันนั้นเนี่ยวันที่1กันยายนนะครับสลากออกตรงกับวันศุกร์นะครับซึ่งวันศุกร์เนี่ยจะทำให้ทักษาของดาวพระราหูนะครับหรือว่าวันพุธกลางคืนเนี่ยไปตกอยู่ที่กาลกินีนะครับเขาเรียกว่ากาลีวันนะภาษาโหรเรียกกาลีวันคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูกันอีกนะครับว่าตำแหน่งของราหูเนี่ยไปอยู่ตรงไหนปรากฏว่าไปอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับก็อาจจะต้องพิจารณานะครับจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับจากมีเกณฑ์ที่จะถ้ามีโชคก็คือเป็นโชคทางไกลหรือว่าโชคจากการเจ็บป่วยโชคจากความเป็นความตายนะครับ แล้วก็ไปอยู่ อยู่ในตำแหน่งสหัชชะมรณะเพราะฉะนั้นสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องชาววันพุธกลางคืนเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดท่านนะครับมีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนี่ยโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เจ็บป่วยหรือล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้นะรวมไปถึงถ้าเกิดช่วงนี้ได้ไปงานขาวดำนะครับไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องของงานศพเนี่ยเราจะสามารถหยิบยกตัวเลขจากงานนั้นๆเนี่ยนะครับมาเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้นะครับนะแล้วก็ในยามสลากออกเนี่ยนะปรากฏว่าไปออกตกยามอาทิตย์นะครับทำให้พระราหูเนี่ยทักษะไปตกมนตรีจริงๆแล้วเนี่ยมันพอที่จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นมานะครับแต่ว่าด้วยตำแหน่งของเขาเอาจริงๆแล้วก็อาจจะยัง 50-50 ถ้าบอกว่าจะได้ลุ้นแบบ 100% เนี่ยอาจจะคงยังไม่ใช่นะครับอาจจะต้องรอลุ้นว่า ชาววันพุธกลางคืนบางคนนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวนะอย่างที่หมอแมนว่าไปก็คืออาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของงานขาวดำอะไรพวกนี้ครับแต่บางคนก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนั้นนะเพราะนั้นก็บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีนะครับก็ว่ากันไปตามสถานการณ์คราวนี้ให้พิจารณาจากอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเลขคอนโดนะครับแล้วก็เลขที่ดินนะครับเลขคอนโดเลขที่ดินนะครับก็อาจจะพิจารณานิดนึงว่า ต้องเป็นคอนโดหรือที่ดินเนี่ยที่อยู่คนละจังหวัดกับเรานะครับเช่นนะครับเราอยู่กรุงเทพครับเราไปซื้อคอนโดหรือที่ดินเนี่ยที่ต่างจังหวัดนะครับว่าซื้อที่ดินทิ้งไว้ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับซื้อเลขคอนโดที่เป็นคอนโดที่เราอยู่คนละที่กับเรานะฮะอยู่ต่างถิ่นนะบางคนเนี่ยมีเหมือนกัน <laughs> คือไปซื้อคอนโดไว้ในกรุงเทพนะครับแต่ว่าตัวของตัวเราเองเนี่ยนะครับคืออยู่ต่างจังหวัดนะครับไปซื้อคอนโดอยู่ในกรุงเทพอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการอยู่ต่างถิ่นเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยถึงเข้าเขานะครับเพราะตำแหน่งโภคาเนี่ยเป็นสถิตมรณะนี่ก็แปลว่าโภคาคือทรัพย์สินหรือที่ดินหรือคอนโดเนาะมรณะก็คืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับต่างแดนได้ด้วยนะต่างประเทศได้ด้วยนะเอาอย่างนี้นะครับนะก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยคนวันพุธคืนนะหมอแมนอยากให้เน้นไปทำเกี่ยวกับทำบุญลงศพนะครับทำบุญพระขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับคือเน้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายนิดนึงนะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับคนวันพุธกลางคืนได้แก่930นะครับ930ครับสีนำโชคก็เน้นสีส้มและสีชมพูนะครับ ต่อมาครับ หมายเลข3นะครับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ อ้าวโหมาต่อกันเลยนะครับเขาเป็นคู่ธาตุกันคู่ธาตุเนี่ยเปรียบเสมือนว่า ตัวตนเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะครับอังคารกับราหู <laughs> อังคารกับพุธกลางคืนนะครับอ่ะเรามาดูดวงวันอังคารนะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารวันนั้นเนี่ยจุดแรกให้คุณพิจารณานะครับก็คือสื่อนำโชคอาจจะมาจากคุณแม่นะครับหรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิง จุดที่2นะครับมาจากยอดขาย ถ้าคุณทำธุรกิจทำกิจการต่างๆนะครับมาจากยอดขายของคุณเช่นวันนี้นะฮะขายออเดอร์แล้วโอ้โหเลขสวยเลยนะครับนะคุณลองเอาเลขท้ายตัวนั้นเนี่ยนะมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับหรือว่าช่วงที่คุณค้าขายเนี่ยประมาณสัก3วันเนี่ยก่อนสลากออกเนี่ยอาจจะมีออเดอร์อะไรที่แปลกๆนะฟุกๆเข้ามานะครับที่มันแปลกกว่าปกตินะครับที่คือไม่ใช่ออเดอร์แบบที่ปกติทุกๆวันเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยคนสั่งเยอะมากกว่าปกตินะครับหรือว่าเกิดจับพลัดจับผลู เกิดเป็นยอดที่แบบมีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะที่มันเป็นสถานการณ์ที่มันโดดเด่นขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเอายอดตรงนั้นนะครับมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ทำกิจการนะว่ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายนะครับคุณเอาเลขยอดขายนั้นนะมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับหรือคุณทำงานเป็นเซลล์อย่างเงี้ยคุณแบบเฮ้ยปิดยอดขายได้ยอดเท่านี้เท่านี้ลองเอาตัวเลขนั้นมาลุ้นมาเสี่ยงเลยนะครับมันจะเป็น เลขเป็นยอดเนี่ยนะครับที่ถูกโฉลกกับเรานะครับแล้วก็ในชั้นท้ายๆเนี่ย ไป เกาะตำแหน่งทาสาด้วยก็หมายถึงว่าเรื่องคุณอาจจะได้โชคจากผู้อื่นได้ด้วยนะครับก็คือว่า คนอื่นอาจจะนำโชคมาให้คุณได้ เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณมีเหตุที่จะต้องไปทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะครับอย่างนี้นะครับมีเหตุที่ต้องไปทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะครับเช่นไปบริจาคไปช่วยเหลือไปเป็นจิตอาสาโน่นนี่นั่นนะครับนะตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันจะช่วยเสริมดวงหนุนดวงเรานะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่จะได้เงินด้วยนะค่อนข้างที่จะใช้ได้นะสำหรับดาวพระอังคารนะสวยนะคนวันอังคารถือว่าใช้ได้นะครับว่าในทักษะของวันเนี่ยไปตกสีแปลว่าเงินนะครับแล้วก็ในยามที่สลากออกทักษะไปตกเดชด้วยนะครับแล้วก็ดวงดาวตกตำแหน่งดาวการเงินถึง2ดวงนะครับเขาเรียกว่า2ตำแหน่งนะครับในจักรราศีเองเนี่ยดาวพระอังคารย้ายออกจากดาวพระเสาร์นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยเพราะฉะนั้นในตัวของเขาเองก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะคนวันอังคารนะครับก็ได้ลุ้นเลยนะครับสำหรับรอบนี้เคล็ดลับเสริมดวงครับคนวันอังคารเนี่ยเน้นให้ไปทำเกี่ยวกับของกินนะครับของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะฮะไปถวายเพลพระนะครับหรือว่าทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับหรือแม้กระทั่งทำบุญด้วยผ้าไตรจีวรนี่ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับเลขนำโชคครับ3หมายเลขครับคนวันอังคารได้แก่639นะครับ639ครับสีนำโชคเน้นสีชมพูและสีส้มนะครับ ต่อมาครับได้หมายเลข7นะครับหมายเลข7ก็คือผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ครับดูดวงวันนั้นก่อนนะครับวันเสาร์เนี่ยตำแหน่งแรกเนี่ยไปตกตำแหน่งหินะอลิเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสะบักสะบอม <laughs> นะครับก็คือคนวันเสาร์นะถ้าจะลุ้นนะช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคนวันเสาร์นะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายนะครับอาจจะต้องไปตรวจนะฮะอาจจะมีเรื่องของตัวเลขของการที่จะไปตรวจสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็น ไปตรวจวัดความดันเลขความดันมาซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเลขความดันเลขเบาหวานเนี่ย <laughs> มาซื้อให้หมดนะครับหรือว่าใคร ไปหาหมอแล้วก็มีบิลค่ายานะครับวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะ มีปัญหานิดนึงเรื่องสุขภาพนะครับคุณเอาเรื่องของบิลค่ายาเนี่ยนะครับมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับในตำแหน่งที่3เนี่ยตกตำแหน่งลาภะนะดูแล้วเฮ้ยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือเปล่าแต่ฐานของดาวเนี่ยตกจักรพรรดิหมายถึงว่าโดยรวมแล้วถึงเจ็บป่วยก็ยัง มีเป็นเรื่องที่รักษาได้อะไรได้อยู่นะครับเพราะนั้นไม่ได้บ่งบอกถึงเรื่องของโชคลาภเพียงอย่างเดียวแต่บ่งบอกในเรื่องของเฮ้ยการมีโชคในการไปรักษาไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับในตำแหน่งท้ายๆเนี่ยไปตกอุปถัมภ์นาวังเนี่ยให้คุณลองพิจารณาพวกเลขรถเลขบ้านดูเพราะนาวังเนี่ยเขาแปลว่าบ้านหรือรถไงก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะสำหรับวันเสาร์นะครับนาวังอุปถัมภ์นะครับก็คือบ้านรถเนี่ยอุปถัมภ์คุณนะครับลองพิจารณาดูนะครับคนวันเสาร์เคล็ดลับเสริมดวงครับคนวันเสาร์เนี่ยเน้นว่าชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์ครับเราก็จะเป็นทำบุญเกี่ยวกับที่ดินก็ได้ถวายวัดนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชรานะครับคุณซื้อของเนี่ยไปบริจาคก็ได้นะครับหรือว่าจะบริจาคเป็นทรัพย์ปัจจัยก็ได้นะครับบ้านพักคนชรา เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันเสาร์ได้แก่147นะครับ147ครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีเขียวและสีม่วงนะครับ ไปเร็วเลยนะครับวันต่อมาก็คือวันพุธกลางวันนะครับเลข4นะครับพุธกลางวันพุธกลางวันครับดูดวงวันนั้นสักนิดหนึ่งนะครับพุธกลางวันเนี่ยนะฮะตำแหน่งแรกเลยนะครับถ้าคุณมีห้องคอนโดมีที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่คุณอยู่เองนะฮะสิ่งปลูกสร้างหรือแม้กระทั่งเป็นที่ดินที่คุณซื้อทิ้งไว้นะครับที่ดินนี้อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าชื่อของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในเป็นเจ้าของที่ดินนี้นะครับแต่ว่าคุณมีเขาเรียกว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยนะครับสมมติว่าแฟนไปซื้อไว้อย่างเงี้ยครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือเป็นของคนในครอบครัวด้วยของญาติพี่น้องเนี่ยได้นะครับแล้วก็ให้คุณซื้อเลขที่ดินเลยนะครับถ้าเกิดมีที่ดินตรงนี้นะครับหรือว่าคุณมีคอนโดนะครับคอนโดที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นกับคุณนะครับเช่นคุณอยู่กรุงเทพคอนโดอยู่ต่างจังหวัดหรือคุณอยู่ต่างจังหวัดคอนโดอยู่กรุงเทพนะครับที่ดินก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีการพลัดถิ่นแบบนี้ลองซื้อเลขที่ดินได้ถ้าคอนโดก็ลองซื้อเลขคอนโดได้นะครับแล้วก็วันพุธเนี่ย ในตำแหน่งที่8ตกโจโรเนี่ย มันก็หมายความว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะ มีอะไรที่คุณสามารถฉกชิงแบบช่วงชิงได้แบบปุ๊บปั๊บแบบฉาบฉวยได้อยู่เหมือนกันนะครับตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ที่อัตตะก็คือตัวตนนะครับเพราะนั้นพุธกลางวันเนี่ยสามารถซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองได้นะครับนะก็วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดครับหรือแม้ทั้ง ใบที่มีการเปลี่ยนชื่อมาอย่างเงี้ยครับใบเปลี่ยนชื่อนะใบเปลี่ยนนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนบ้านนี่มี ทริคนิดเดียวก็คือว่าไอเป็นทะเบียนบ้านที่ชื่อคุณเนี่ยไปอยู่ในทะเบียนบ้านนั้นแต่ตัวคุณไม่ได้อยู่นึกออกไหมชื่อคุณไปอยู่แต่ตัวคุณไม่ได้อยู่หรือนะเป็นบ้านที่ ถ้าเลขที่บ้านนะต้องเป็นบ้านที่คุณอยู่แต่ว่าคุณไม่ได้มีชื่อในทะเบียนบ้าน มันต้องเป็นสลับกันอย่างเงี้ยสลับกันนึกออกไหมมันต้องเป็นสลับกันอย่างเงี้ยนะครับก็คือ ย้ำอีกครั้งนะฮะคุณมีชื่อในทะเบียนบ้าน นั้นนะครับแต่ว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านนั้น คุณก็ลองซื้อดูนะครับกับอีกอย่างนึงก็คือคุณอยู่บ้านที่คุณอยู่ประจำเนี่ยแต่ที่บ้านเนี้ย คุณไม่ได้มีชื่อในทะเบียนบ้านนี้ นะครับคุณก็ลองซื้อเลขที่บ้านนี้ดู <laughs> ต้องซื้อสรุปซื้อ2หลัง <laughs> นะครับนะลองพิจารณาดูนะตรงนี้ก็ บางทีมันจะมีการแก้เคล็ดแบบนี้ด้วยนะตัวหมอแมนเองก็อยู่อีกบ้านหนึ่งแต่ชื่ออยู่อีกทะเบียนบ้านหนึ่งเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับวันพุธกลางวันเนี่ยให้เน้นไปทำบุญโลงศพนะครับทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันพุธกลางวันได้แก่648นะครับ648ครับสีนำโชคก็เน้นสีเดียวนะครับสีเขียวครับโอ้โหสีประจำเลยนะของพุธกลางวันนะ ต่อมาครับ หมายเลข2นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ดวงของคนวันจันทร์ในช่วงนั้นมาดูซิสื่อนำโชคของคุณอย่างแรกเนี่ยให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อหรือว่า ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายคุณปู่คุณตาคุณอาคุณลุงอะไรเงี้ยนะลองซื้อดูนะครับจุดที่2เนี่ยซื้อเลขเกี่ยวกับตัวของคุณเองนะครับวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะครับอย่างที่3นะครับเลขเกี่ยวกับกิจการของคุณนะครับเช่นถ้าคุณเปิดร้านขายของเนี่ยนะครับคุณไปเช่าที่เขาคุณก็เอาเลขที่ของที่ที่เช่าเนี่ยมาซื้อนะครับถ้าคุณขายตามตลาดนัดทั่วไปออกแผงอย่างเงี้ยครับคุณก็ซื้อเลขแผงตลาดนัดอย่างเงี้ยได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าคุณ สมมุติถ้าคุณทำงานโดยที่ใช้รถยนต์ใช้ยานพาหนะของคุณเนี่ยอยู่ในการทำงานด้วยเช่นส่งของหรือว่ารับส่งผู้โดยสารเนี่ยก็ให้คุณลองซื้อเลขรถของคุณดูเพราะว่าจะต้องซื้อเลขนะที่เกี่ยวกับกิจการของคุณนะครับซื้อเลขทรัพย์สินที่เกี่ยวกับกิจการนะครับ แล้วก็นะในตำแหน่งท้ายสุดเนี่ยไปเกาะตำแหน่งภริยังนะครับก็หมายถึงคู่ครองเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นว่าคนวันจันทร์เนี่ยซื้อเลขเกี่ยวกับคู่ครองเพศตรงข้ามได้แต่จะเน้นนิดนึงว่าจะเป็นคู่ครองเพศตรงข้ามต้องเป็นคนวันจันทร์คนวันจันทร์จะต้องมีคู่ครองที่นะครับมีตำหนิ หรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้มาอย่างเงี้ยนะครับสื่อนำโชคจะอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดคนวันจันทร์ถ้าคู่ของคุณเป็นคนคู่ปกติที่ไม่ได้เป็นพ่อไม้แม่ไม้ไม่มีตำหนิมาก่อนอาจจะ ไม่ใช่สื่อนำโชคของคุณนึกออกไหมอาจจะไม่ใช่สื่อนำโชคของคุณแต่ถ้าเกิดคู่ของคุณเป็นคนมีตำหนิเป็นคนเป็นพ่อไม้แม่ไม้มาก่อนอันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะครับเพราะว่าในตำแหน่งภริยังคือตำแหน่งคู่เนี่ยไปชนตำแหน่งอุบาทอุบาทเนี่ยมันแปลว่าการที่ต้องมีตำหนินะครับเพราะนั้นคือดวงเขาบอกมานะก็จะต้องแยกย่อยนอกจากคนวันจันทร์ปกติทั่วไปแล้วนะคนวันจันทร์ที่มีคู่แล้วคู่ก็ต้องมีตำหนิอย่างเงี้ยคุณถึงจะ คู่ของคุณถึงจะเป็นสื่อนำโชคได้นะครับนะหวังว่าจะเข้าใจนะครับ <laughs> นะแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงคนวันจันทร์เนี่ยอย่างแรกก็ไปทำบุญห้องน้ำนะครับร่วมสร้างห้องน้ำหรือว่าออกแรงล้างห้องน้ำนะครับอย่างที่2คือทำบุญด้วยน้ำสะอาดเนี่ย15ขวดหรือ15แพ็คนะครับน้ำดื่มบริสุทธิ์นี่แหละครับเลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันจันทร์ได้แก่ 213นะครับ213สีนำโชคเน้นสีขาวสีแดงและสีชมพูนะครับ ต่อมาครับ เลข5นะครับวันพฤหัสบดีนะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับดูดวงวันนั้นก่อนนะครับพฤหัสบดีเนี่ยไปสถิตอยู่ที่มัชฌิมาแปลว่าทางสายกลางนะครับปานกลางไม่ดีมากไม่ร้ายมากตำแหน่งที่2เนี่ยน่าสนใจเพราะไปอยู่ที่ตำแหน่งพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านหรือรถยนต์นะครับก็คือที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะเนี่ยให้คุณลองซื้อได้นะครับแล้วก็5ตำแหน่งไปอยู่ที่สุภะนะครับดาวพฤหัสสุภะเนี่ยบ่งบอกไปเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆเลยบ่งบอกไปว่าหิ้งพระนะครับต้องเป็นบ้านที่มีหิ้งพระที่สวยๆสะอาดแล้วมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีหลวงพ่อโสธรนะครับหิ้งพระนะครับถ้าคุณมีเจ้าหลวงพ่อโสธร เจ้าแม่กวนอิมนะครับหรือว่าเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะ สามองค์นี้นะครับสามองค์นี้นะครับถ้าเกิดมีนะครับ มีเกณฑ์สูงเลยนะครับเรื่องของโชคลาภในงวดนี้นะครับนะเพราะว่าตามดวงเนี่ยบ่งบอกมาว่าจะไป โชคลาภเนี่ยนะครับจะสถิตอยู่นะสำหรับคนวันพฤหัสในบ้านของคนวันพฤหัสที่มีห้องพระแล้วห้องพระเนี่ยคุณจะต้องมีเนี่ยหลวงพ่อโสธร นะครับเสด็จพ่อรัชกาลที่5หรือไม่ก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีองค์อื่นมาร่วมด้วยนะครับหมอแมนอาจจะนึกไม่ออกก็ได้นะแต่เบื้องต้นเอา3องค์นี้ก่อนนะครับนะก็คือเป็นสื่อนำโชคที่บ่งบอกมานะก็ลองพิจารณาดูนะครับให้คุณทำยังไงล่ะให้คุณก็แบบว่าคุณก็อาจจะสวดมนต์อย่างเงี้ยครับทำความสะอาด หิ้งพระห้องพระเนี่ยให้สะอาดสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็อาจจะสวดมนต์สักหน่อยอย่างเงี้ยครับสวดชินบัญชรก็ได้นะสวดคาถาทั่วไปก็ได้นะครับลองดูนะครับนะอันนี้สำหรับคนพฤหัสบดีตำแหน่ง ท้ายๆเนี่ยไปเกาะตำแหน่งอาตมะเนี่ยก็หมายถึงตัวตนเพราะนั้น เลขใกล้ตัวนะครับเช่นเลขวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเราคนวันพฤหัสบดีนะลองรุ้นดูนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือไปสถิตตำแหน่งเคหังนะย้ำพันธุเห็นไหมเคหังก็คือเคหสถาน พันธุเนี่ยก็คือบ้านหรือรถนะครับเคหังก็คือบ้านหรือรถเหมือนกันเพราะนั้นครับคนวันพฤหัสบดีครับก็ติดเลขบ้านเลขรถตัวเองไว้สักนิดหนึ่งนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับ อย่างแรกให้ไปทำเกี่ยวกับน้ำนะครับก่อนน้ำดื่ม15ขวด15แพ็คนะแต่ยาว15เมตรนะครับแล้วอย่างที่2ครับทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะครับเรื่องของที่ดินนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันพฤหัสบดีครับได้แก่513นะครับ513สีนำโชคครับเน้นสีส้มสีแดงและสีชมพูนะครับ ตะกร้าเหลือ2ลูกนะ <laughs> เหลือปิงปอง2ลูกนะครับอ่ะจับมาลูกหนึ่ง นะครับได้หมายเลข6ครับก็คนวันศุกร์นะครับเพราะนั้นคนวันสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับหมายเลข1ครับคนวันอาทิตย์ครับ <laughs> นะครับ นะฮะแจ็คพอตนะครับเรามาที่คนวันศุกร์ก่อน คนศุกร์เนี่ยดูดวงวันนั้นนะครับวันศุกร์เนี่ยตกอยู่ที่ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวประจำวันนั้นด้วยนะครับนะสลากออกวันศุกร์นะครับที่1นะครับคราวนี้เนี่ย จุดแรกเลยที่เป็นสื่อนำโชคลาภนะบุตรบริวารของคุณนะครับบุตรบริวารนะครับหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยไปสถิตตำแหน่งกัมมะด้วยกัมมะแปลว่างานกัมมะปุตตะก็คืองานแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาจะต้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับคือ สื่อนำโชคของคุณอาจจะมาจากบุตรบริวารก็ได้ในบ้านนะครับหรืออาจจะมาจากผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็ได้นะครับอีกในหนึ่งนะครับถึงแม้คุณจะไม่ได้แบบเด่นเรื่องโชคลาภอะไรมากเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลที่ดีนะครับได้ผลประโยชน์นะเกี่ยวที่มาจากบริวารของคุณด้วยเขาอาจจะทำงานดีทำให้คุณเนี่ยได้รับคำชมทำให้คุณเนี่ยมีผลงานที่ดีไปด้วยอย่างเงี้ยครับหรือว่าลูกน้องเรานะครับบริวารเราเนี่ยอาจจะทำงานดีนะช่วยเราทำให้เรามีกำไรมากขึ้นในการค้าขายอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าดวงดีเกี่ยวกับบริวาร ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ฐานของดาวนั้นเนี่ยตกราชาโชคด้วยสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งท้ายๆไปตกโภคทรัพย์นะไปตกสักกะคือญาติพี่น้องบริวารนะก็ไปย้ำปุตตะด้วยนะครับเพราะนั้นคนวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสที่ได้จากโชคจากคนอื่นนะจากญาติพี่น้องจากบริวารคนที่ไปมาหาสู่กันเนี่ยเขาจะนำพาโชคลาภมาให้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะมีการพบปะผู้คนนะฮะไปเจอคนนู้นคนนี้มีเรื่องของสังคมนะมีการเข้าสังคมมีการพูดคุยพบปะกันจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับเรานะครับนี่คือคนวันศุกร์นะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับคนวันศุกร์อีกอย่างแถมอย่างหนึ่งในจักรราศีเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยตกราชาโชคด้วยนะ เพราะนั้นดีครับแจ๋วเลยนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับคนวันศุกร์เนี่ยให้ไปทำเกี่ยวของกินเลยของกินแล้วเราก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับจะใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ถวายเพลก็ได้นะทำด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยถวายพระไตรจีวรเนี่ยก็ได้นะครับถือว่าดีหมดนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันศุกร์ได้แก่619นะครับ619ครับสีนำโชคเน้นสีแดงและสีส้มนะครับ ต่อมาครับ ลูกปองลูกสุดท้ายครับก็คือหมายเลข1ครับคนวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ครับดูดวงวันนั้นซิโอ้โหดวงชะตาสถิตตำแหน่งทนังเลยนะครับก็แปลว่าเรื่องเงินเงินทองทองทนังปัตตานีครับคู่ครองนะครับซื้อเลขเกี่ยวคู่ครองได้นะครับแต่ว่าอาจจะนิดนึงว่าอาจจะเป็นคู่ครองที่แบบมีอาการแบบเจ็บป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องสายตาเกี่ยวกับเรื่องความดันเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะฮะคือพูดง่ายๆว่าเลขนี้อาจจะมาจากคู่ครองของคุณแต่ต้องเป็นคู่ครองที่เขาป่วยหรือว่าเขามีปัญหาสุขภาพหรือไปหาหมออย่างเงี้ยครับบางทีมันอาจจะไม่มีเป็นอะไรที่แบบร้ายแรงมากนะครับแต่ว่า ดวงดาวเนี่ยบอกว่าสมมุติว่าถ้าคุณพาแฟนไปหาหมอไปโรงพยาบาลแล้วไปวัดความดันเนี่ยคุณลองเอาเลขความดันของแฟนเนี่ยมาซื้อได้นะครับหรือจะเป็นเลขค่าสายตานะครับเลขความดันเลขเขาเรียกว่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเลขค่าอะไรต่างๆนะที่มันเกี่ยวกับสุขภาพของเขาเนี่ยนะครับลองมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับเพราะว่าตามดวงตอนนี้นะครับปัตตนิพยายะเนี่ยแปลว่าดวงแฟนคุณน่าจะ มีการเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะครับเพราะนั้นก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์เองเนี่ยไปสถิตคู่กับดาวเสาร์และดาวเสาร์จรเข้าตำแหน่งโชคลาภนะมันก็มีเกณฑ์จะได้โชคอยู่นะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าจะป่วยอย่างเดียวนั้นป่วยแล้วมีเกณฑ์ได้โชคด้วยนะครับแต่แล้วเนี่ยตำแหน่งท้ายๆเนี่ยตกยาติสิทธิโชคเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่ได้จากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงด้วยนะครับถ้าช่วงนี้คุณจะต้องไปหานะครับญาติพี่น้องนะครับไปมาหาสู่ได้พบปะพูดคุยนะครับก็อาจจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณได้นะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับก็พูดง่ายว่าอาจต้องยอมเป็นร่มโพล่มไทร <laughs> ให้กับญาติพี่น้องหรือถ้าเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนี่ยเขาเจ็บป่วยเขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะขอให้คุณช่วยเหลือเขานะครับแล้วมันจะเป็นบุญเป็นบารมีให้กับเรานะครับ วนเวียนกลับมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ ก็เอาที่เราไม่เดือดร้อนกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงช่วงนั้นดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีด้วยเพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าช่วยเขาแล้วเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นดาวมันแข็งแรงคุณก็ยังเข้มแข็งมั่นคงอยู่สามารถเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับคนวันอาทิตย์เนี่ยให้ไปเน้นทำเรื่องของแสงสว่างนะครับทำเรื่องเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำด้วยหลอดไฟฐานไฟฉายต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยทำด้วยที่ดินนะครับบริจาคที่ดินซื้อที่ดินถวายวัด3นะครับทำบุญให้กับคนแก่คนเฒ่าคนชรานะครับบ้านพักคนชราเนี่ยไปทำเลยนะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันอาทิตย์ได้แก่107นะครับ107ครับสีนำโชคก็เน้นสีแดงและสีม่วงนะครับ นะครับ <laughs> เอาละครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจไม่ได้นานมากนะครับเพราะว่ามาถึงก็อยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ยรับทราบในเรื่องของข้อมูลนะครับตัวเลขนะครับสีนำโชคสื่อนำโชคลาภเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับก็เดี๋ยวการพยากรณ์เนี่ยเราค่อยไปฟังกันคลิปอื่นนะคลิปนี้เอาเน้นตัวเลขเน้นๆก่อนนะ <laughs> เอาใจผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันนะครับก็อย่าลืมนะครับ เล่นพวกนี้ครับหวยพวกสลากอะไรพวกนี้นะครับเอามองแค่เป็นความบันเทิงนะครับเล่นเอาพอสนุกสนานนะครับแล้วก็จำไว้ว่าเอาแค่พอที่เราเนี่ยรับผิดชอบได้นะครับอยู่ในความเสี่ยงที่เราเนี่ยสามารถรับผิดชอบได้นะครับเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับฝากไว้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ